สักแต่ว่ารู้เป็นสภาวะการรับรู้ที่ละเอียดลึกซึ้ง ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงไปตามระดับชั้นธรรมของผู้ปฏิบัติ โดยเฉพาะผู้ที่เคยชินกับการเข้าถึงความว่างที่เกิดขึ้นเอง จะสามารถสังเกตความแตกต่างของลักษณะ สักแต่ว่ารู้ในแต่ละขั้นได้อย่างชัดเจน ในขั้นต้นของผู้เข้าถึงความว่าง ความว่าง อารมณ์อุเบกขา จะเป็นพื้นฐานที่มั่นคงของจิต แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีอารมณ์ต่างๆผุดขึ้นมาเป็นครั้งคราว ในลักษณะของ สักแต่ว่า อารมณ์เหล่านี้จะปรากฏขึ้นและดับไป โดยที่จิตไม่ได้เข้าไปยึดมั่นหรือปรุงแต่งมากนัก หากเป็นอารมณ์ที่ไม่รุนแรง เราอาจไม่ทันสังเกตได้ชัดเจนนัก เนื่องจากพลังของความว่าง จะช่วยลดทอนความเข้มข้นของอารมณ์เหล่านั้น ทำให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นพิเศษ แต่เมื่ออารมณ์ที่หนักหน่วง เช่นโทสะ ความฉุนเฉียวหรือความเกรี้ยวกราดเกิดขึ้น จะค่อนข้างเด่นชัด โดยผู้ปฏิบัติจะเห็นอารมณ์เหล่านั้น เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางจิตที่เกิดขึ้นเอง ตั้งอยู่เอง และดับไปเอง เป็นเพียง สักแต่ว่าโทสะ สักแต่ว่าฉุนเฉียว การเห็นอารมณ์ในลักษณะนี้ เป็นการทำงานของจิตที่อยู่ในขั้นสมาธิเบื้องต้น ซึ่งความว่างทำหน้าที่เป็นเหมือนฉากหลัง ที่ช่วยให้เห็นอารมณ์ต่างๆได้ โดยไม่เข้าไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เมื่อเจริญมรรคมีองค์แปดหรือสติปัฏฐานสี่อย่างต่อเนื่องและสมบูรณ์ จนเกิดธรรมเอกผุดขึ้น สภาวะของจิตจะเปลี่ยนแปลงไปอีกระดับหนึ่ง ในขั้นนี้อารมณ์โทสะหรือฉุนเฉียวที่เคยเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวในอีกส่วนหนึ่งของจิตนั้นจะหายไป จะเหลือเพียงสภาวะของสักแต่ว่าว่างวางเฉย หรือความนิ่งที่เป็นอุเบกขาอย่างแท้จริง การรับรู้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสจากภายนอก หรือแม้แต่ความคิดนึกที่เกิดขึ้นภายในใจ จะสิ้นสุดลงตรงที่การรับรู้ว่าเป็นเพียง สักแต่ว่าอุเบกขาเท่านั้น จะไม่มีอารมณ์อื่นๆนอกเหนือจากความวางเฉยนี้เข้ามาเจือปน นี่คือลักษณะที่สองของจิตที่เข้าถึงสมาธิอย่างเต็มสมบูรณ์ ซึ่งเป็นระดับจิตใจของอนาคามิบุคคล ผู้ซึ่งละสังโยชน์เบื้องต่ำได้อย่างสิ้นเชิง เมื่อเจริญมรรคมีองค์แปดต่อไปจนเกิด มหาสติมหาปัญญา ซึ่งเป็นปัญญาอันยิ่งใหญ่ในชั้นสุดท้าย สภาวะของจิตจะก้าวเข้าสู่ธรรมที่สูงยิ่งขึ้นไปอีก อุเบกขาซึ่งยังคงเป็นส่วนหนึ่งของอวิชชาในระดับที่ละเอียดที่สุด ก็จะพลันหลุดออกไปด้วยอำนาจแห่งความไม่ยึดมั่น เมื่ออวิชชาดับไปโดยสมบูรณ์ นิพพานจะปรากฏขึ้น ถือเป็นการบรรลุธรรมในระดับวิปัสสนาอย่างเต็มสมบูรณ์ การรับรู้สิ่งต่างๆในชั้นนิพพานจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นการรับรู้ที่สิ้นสุดลงตรง สักแต่ว่ารู้ คือเมื่อมีอะไรปรากฏขึ้นให้รับรู้ ก็จะจบลงเพียงแค่การรู้นั้นเอง ไม่มีปฏิกิริยาทางอารมณ์ใดๆตามมา นี่คือลักษณะที่สามของสักแต่ว่ารู้ ซึ่งเป็นสภาวะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแก่ท่านพาหิยะว่า เมื่อเห็นสักว่าเห็น เมื่อได้ยินสักว่าได้ยิน เมื่อทราบสักว่าทราบ เมื่อรู้แจ้งสักว่ารู้แจ้ง การรับรู้ในลักษณะนี้เป็นการรับรู้ที่บริสุทธิ์ ปราศจากการปรุงแต่งของกิเลสและตัณหา และเป็นหนทางนำไปสู่การบรรลุธรรมอย่างแท้จริง ดังเช่นที่ท่านพาหิยะได้บรรลุอรหัตผลในเวลาต่อมา